ววยเสยเจ้ายานคิริมานาไรลทอมต้องเอาสัญญาสิบเปิงในเยาวนั้นยอกาตดังเป็นมันเจ้าเดช่อย่อนจึนหายมาอยู่สัญญาสิบเปิงอันวานันจำอนิจจาสัญญาอนัตตาสัญญา อสุภาสัญญาอธทินวะสัญญาปะหานาสัญญาวิลากะสัญญานิโรธาสัญญาสปะโลเกอณาพิรตาสัญญาสปะสังคาเลสุภาณิจจสัญญาอนาปานาสติ